นะครับพี่น้อง สิ่งสำคัญที่บ่เคยมองข้ามคือ เพิ่นจะพยุงนักท่องเที่ยวออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ใดช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะครับเพิ่นจะเบิ่งครับเพิ่นบ่ คนอื่นอาจสิมองข้ามแต่ว่าคนไทยไม่เคยมองข้ามเด้อนะครับเบิ่ง พนักงานนะครับสุกรถเข็นให้แบบนี้ปลื้มใจจริงๆนะครับประเทศอื่นคิดไม่ได้ คนไทยคิดได้นะครับ โอ้ยนะครับซาบซึ้ง นักท่องเที่ยวซาบซึ้งน้ำตาแทบไหลนะครับพี่น้องเมื่อเห็นแบบ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ไอคอนสยามเด้อนะครับ พบกันแหล่งจามาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมน้ำกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อค่ำคืนของวัน จันทร์เด้อนะครับที่ยี่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขณะนี้สามทุ่มกว่าๆเกือบจะเข้าสี่ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้ดูนักท่องเที่ยวคลึกคักมากๆนะครับเรือเมอริเดียมครูซ เบิ่งครับ อ่าที่ไหนก็ไม่มีเหมือนเมืองไทยนะครับพี่น้อง ร้องโลกกันใหญ่พ่อนสนุกกันใหญ่นะครับมาเมืองไทยได้ความสุขกลับไปแน่นอนนะครับผม สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเห็นแล้วก็เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับเบิ่ง โอ้โห คนไทยให้ความสุขอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนักท่องเที่ยวกลายเป็นแบบนี้แล้วครับ ใครมาก็ประทับใจใครมาก็ หลงรักเมืองไทยไปแล้วครับพอคนไทยบริการดี ด้วยรอยยิ้มสิ่งสำคัญที่คนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับเห็นบอก ผมเห็นแล้วผมปลื้มใจแฮงแล้วครับพี่น้อง สิ่งสำคัญที่บ่เคยมองข้ามคือ เพิ่นจะพยุงนักท่องเที่ยวออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ใดช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะครับเพิ่นจะเบิ่งครับเพิ่นบอก คนอื่นอาจสิมองข้ามแต่ว่าคนไทยไม่เคยมองข้ามเด้อนะครับเบิ่ง พนักงานนะครับสุกรถเข็นให้แบบนี้ปลื้มใจจริงๆนะครับประเทศอื่นคิดไม่ได้ คนไทยคิดได้นะครับ โอ้ยนะครับซาบซึ้ง นักท่องเที่ยวซาบซึ้งน้ำตาแทบไหลนะครับพี่น้องเมื่อเห็นแบบนี้ โอ้โห เมื่อเมืองไทยเท่านั้นนะครับ ยิ่งสนุกกันไปใหญ่แล้วนะครับ นี่คือเรือเมริเดียมครูซนะครับพี่น้องมีความสุขมากๆนะครับเมื่อได้มาเที่ยวเมืองไทย ฟ้อนกันสนุกกันใหญ่คนไทยเปิดเพลงให้อย่างดีนะครับสุดยอดความอลังการนะครับ ใครมารับรองว่าติดใจแน่นอนนะครับ บริการดีเป็นพิเศษมากๆนะครับเพิ่ง มา มายืนต้อนรับแบบนี้นะครับ ล่าสุด หลายคนขึ้นมากะบ่อยากกลับไปนะครับพี่น้องก็ยังคงชื่นชอบเรือดินเนอร์เมืองไทยขอถ่ายรูปก่อนนะครับยืนตรงนี้ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห บอกไว้เลยนะครับพี่ๆทุกท่านไทยมากก็รับรองติดใจถ้าคนไทยทำแบบนี้นะครับเปิดเพลงให้อย่างดีโอ้โห มีที่เมืองไทยเท่านั้นที่ทำแบบนี้สุดยอด เบิ่งครับ อ่าเตอลองโลกันใหญ่แล้วครับพี่น้องลงมากะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคงจะประทับใจมากๆครับในการไปล่องเรือดินเนอร์ครั้งนี้นะครับอาหารอิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอนทุกคนมาใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก่อนกลับไปเช็คอินกับเรือดินเนอร์ก่อนนะครับ สุดยอดจริงๆเด้อนะครับพี่น้องความสวยความงาม เยอะจริงๆนะครับพี่ๆทุกท่านเบิ่งอ่าเด้อ ความสุขที่แท้จริงของคนไทยความสุขที่แท้จริง ของคนไทยก็คือได้เห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขนักท่องเที่ยวประทับใจแบบนี้แหละครับพี่น้องพี่น้องทางบ้านหรือว่าพี่ๆทางบ้านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะประทับใจกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องเบิ่ง พนักงานคนไทยนกมือไหว้แบบนี้กับนักท่องเที่ยวนะครับเห็นได้นะครับคนไทยช่วยๆกันนะครับอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวไม่มีการโกงไม่มีการเอาเปรียบเด้อนะครับทำให้ภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวเมืองไทยคึกคักฟดฟื้นตลอดนะครับ เบิ่ง สุดยอดนะครับ คึกคักจริงๆนะครับเบิ่ง บางคนก็ไลฟ์สดออกมาบางคนก็ถ่ายรูปออกมาแล้วครับ ป้าเจอพนักงานนะครับพี่น้อง บริการดีจริงๆนะครับพี่น้องไม่แพ้แต่ละลำไม่แพ้กันจริงๆนะครับ โอ้โห ซาบซึ้งจริงๆเมื่อได้เห็นภาพนี้นะครับเบิ่ง สุดยอด คึกคักจริงๆนะครับพี่น้องการลงเรือวันนี้ เบิ่งครับดนตรีเงียบไปนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวประทับใจ ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เบิ่ง โอ้ โอ้โหไปแล้วนะครับพี่น้องเซตอิน โอ้เรียกกันแล้วนะครับบ่รู้ว่าเป็น เป็นภาษาหยังน้อนะครับเพิ่นถ่ายรูปเป็นภาษาหยังนะครับ สุดยอดมาก เต็มท่าเรือเลยนะครับ โอ้ใกล้ๆบอกพี่แหลงเมื่อกี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเด้อนะครับ ทางนี้เป็นสาวเวียดนามนะครับพี่น้องสาวเวียดนามมาเห็นเมืองไทยนะครับถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ สวยมากสาวเวียดนามนะครับ นะ อ่า สุดยอดมากๆครับ
เอาค่าแบบคนมีตังค์ สายเปย์ สายเปย์ เราคือสติสัมปะ สติ บายบาย I love you ไขว้มือ ไขว้มือนี่
สุดยอดจริงๆนะครับ น่าจะเป็นคนไทยเองนะครับพี่น้อง คนไทยพามาเที่ยวนะครับเพิ่นเลยพูดภาษาไทยนะครับ เยอะมากๆนะครับเมริเดียมคุสออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสาวเวียดนามเด้อนะครับห้ามใจไม่ไหวนะครับมาเที่ยวเมืองไทยเซตอินใหญ่ถ่ายรูปรัวๆเลยนะครับเบิ่ง ป๊าดแทบไม่เดินไปไหนนะครับ ไม่เห็นเมืองไทยตกตะลึงนะครับเบิ่ง โอ้โห ยอดมากๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ำคืนนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่ก็แล้วก็มาอัปเดตให้พี่ๆรับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่ๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ก็แล้วทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่ก็แล้วในการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ